การดำเนินชีวิต ให้อยู่รอด ปลอดภัยในสังสารวัฏนั้น เราจะต้องรู้เท่าทันอาสวะกิเลส รู้ว่าสิ่งไหนเป็นบุญ สิ่งไหนเป็นบาปอกุศล และดำรงตนให้อยู่บนเส้นทางแห่งบุญ เส้นทางแห่งความดี ความไม่รู้น่ะเป็นอันตรายอย่างยิ่งของชีวิตทีเดียว เพราะถ้าไม่รู้สิ่งเหล่านี้แล้ว จะทำให้เราน่ะพลาดพลั้ง ไปทำบาปอกุศล ทำให้ชีวิตมัวหมองได้ เมื่อไม่รู้ก็ต้องแสวงหาผู้รู้ เข้าไปสอบถามในสิ่งที่สงสัย ที่สำคัญคือ ต้องหมั่นเข้าไปหาผู้รู้ภายใน คือพระรัตนตรัย โดยวิธีการหยุดใจไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แสวงหาความรู้แจ้งที่เกิดจากปัญญาบริสุทธิ์ แล้วเราจะเข้าถึงผู้รู้แจ้งภายใน และจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องสมบูรณ์ แล้วปัญหาต่างๆที่สงสัยก็จะหมดไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในปฐมนิพพานสูตรว่า ฐานะที่บุคคลเห็นได้ยากชื่อว่านิพพาน ไม่มีตัณหา นิพพานนั้นเป็นธรรมจริงแท้ ไม่เห็นได้โดยง่ายเลย ตัณหาอันบุคคลแทงตลอดแล้ว กิเลสเครื่องกังวลย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้รู้ผู้เห็นอยู่ โลกนี้ ถูกอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งเห็นจริงในชีวิต ห่อหุ้มเอาไว้ เหมือนเวลาที่เราเดินเข้าไปในห้องมืดๆไม่มีแสงสว่างจากภายนอก หรือมีก็เป็นเพียงแสงสลัวสลัว ลัวๆลางๆ ทำให้มองไม่เห็นวัตถุต่างๆที่อยู่ภายใน ความมืดคืออวิชชา ได้ห่อหุ้มจิตใจของมนุษย์เอาไว้ ปิดบังเห็นจำคิดรู้เอาไว้หมด แล้วก็เอาความโลภความโกรธ ความหลงเข้ามาใส่ ให้หลงไหลเพลิดเพลิน เดินตามทางของพญามาร ที่คอยส่งกิเลสเข้ามาบังคับ เอิบอาบซึมซาบ ปนเป็นสวมซ้อร้อยไส้ ทำให้ต้องเวียนวนอยู่ในสังสารวัฏ เรื่อยไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น การจะรู้จักพระนิพพาน ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตนั้น จึงเป็นไปได้ยากมาก อีกประการหนึ่ง การตายแล้วเกิด เกิดแล้วตาย มีภพชาติมาขวางกั้นความทรงจำของเรา ทำให้ ไม่รู้ว่าเราเกิดมาจากไหน มาทำไม ตายแล้วจะไปไหน ไม่รู้จุดหมายปลายทางของชีวิต เหมือนเวลาที่เราเดินหลงทางอยู่ในป่าใหญ่ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน หาทางออกก็ไม่เจอ ความหลงในชีวิตนี่น่ะเป็นอันตราย กว่าการเดินหลงทางในป่า เพราะเป็นเหตุให้ต้องทนทุกข์ทรมาน ในสังสารวัฏอีกยาวนาน โมหะ คือความหลง ได้ห่อหุ้มสัตว์โลกเอาไว้ จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องสลัดให้หลุด เหมือนออกจากที่มืดไปสู่ที่แจ้ง ไปสู่แสงสว่างแห่งชีวิตให้ได้ ส่วนพระอริยสาวก ท่านละโลภะ โทสะโมหะได้แล้ว ทำลายข่ายแห่งความมืดได้แล้ว จึงมองเห็นพระนิพพาน อวิชชา อันเป็นต้นเหตุแห่งสงสารก็ถูกตัดขาด ตัดภพตัดชาติ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีกต่อไป พระอริยเจ้าก็คือผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกาย ตั้งแต่กายธรรมพระโสดาบันเป็นต้นไป ได้เป็นโสดาบันบุคคล เป็นผู้ถึงกระแสพระนิพพานแล้ว ตัดขาดจากสังโยชน์เบื้องต่ำ3ประการ คือ สักกายทิฏฐิ ความเห็นเป็นเหตุให้ถือตัวตน วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ในพระรัตนตรัย ศีลพัตตปรามาส การถือมั่นในศีลพจน์ที่เป็นความเชื่อผิดๆก็หลุดหมด จะกลับมาเกิดอีกอย่างมากก็ไม่เกิน7ชาติ จะได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ต่อมาก็พระสกิทาคามี หมายถึงพระอริยเจ้า ผู้จะมาสู่โลกนี้อีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ก็จะเข้าสู่นิพพาน ท่านขจัดสังโยชน์เบื้องต่ำ3อย่างได้หมด มีศีลบริสุทธิ์บริบูรณ์ ราคะ โทสะโมหะ ก็เบาบางลงมาก หากเป็นพระอนาคามี คือผู้ที่ไม่ต้องมาสู่โลกนี้อีกแล้ว สามารถกำจัดกามราคานุสัย ปฏิฆานุสัยได้หมดสิ้น เมื่อละโลกไปแล้ว ก็ไปเสวยสุขในพรหมโลก ชั้นสุทธาวาสทั้งห้า ตามกำลังความแก่อ่อนของอินทรีย์ จากนั้นก็บำเพ็ญเพียรต่อ ก็สามารถเข้าถึงอายตนะนิพพานได้ สำหรับพระอรหันต์นั้น คือผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา กำจัดสังโยชน์เบื้องสูงได้ คือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะอุทธัจจะ และก็อวิชชา คือความไม่รู้ในอริยสัจสี่ ท่านก็รู้แจ้งแทงตลอดหมดเลย สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงหลุดหมด ชนิดสิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ห่างไกลจากอาสวะกิเลสทั้งมวล เป็นอุปาทิเสสนิพพาน คือ ดับกิเลส แต่เบญจขันธ์ของท่านยังอยู่ ต่อเมื่อละสังขารไปแล้ว ก็เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ดับขันธ์ห้า เหลือแต่ธรรมขันธ์ เข้าสู่อายตนะนิพพานไป ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น เป็นการทบทวนความรู้ ที่หลวงพ่อได้เคยนำมากล่าวแล้ว เพื่อความกระจ่างขึ้นอีก ลูกๆก็จะได้เข้าใจ และจำได้ขึ้นใจกันทุกๆคนนะจ๊ะ พวกเราทั้งหลายเนี่ย ต่างก็มีเป้าหมาย ที่จะอยากจะไปรู้ไปเห็นอายตนะนิพพาน เหมือนอย่างพระอริยเจ้าทั้งหลาย และการจะไปเห็นอายตนะนิพพานได้ใจก็ต้องหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสมบูรณ์ เพราะตรงนี้ เป็นที่เดียว ที่จะเป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน การหยุดใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ได้ จะเปลี่ยนแปลงชีวิต สัตว์โลกทั้งหลายให้เจริญขึ้น ให้วิวัฒนาการต่อไป จนกระทั่งสามารถเข้าถึงอายตนะนิพพาน หลุดพ้นจากการถูกครอบงำจากกิเลสอาสวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลภะ โทสะโมหะ หรืออวิชชา ที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใจมาเป็นเวลายาวนาน อาสวะทั้งหลาย ก็จะถูกขจัดให้หลุดล่อนออกไปหมด ด้วยใจที่หยุดนิ่งอย่างเดียว ถ้าหยุดใจได้สนิท จะยกฐานะจากความเป็นคน มาเป็นมนุษย์ผู้มีใจสูง คำว่าคน แปลว่าผู้ที่ยังวนอยู่ในบ่วงแห่งมาร ทำให้ไม่รู้อะไรไปตามความเป็นจริง มารเอากิเลสเอาอาสวะมาใส่ในใจ แล้วคนในวนติดอยู่ในบ่วงของมาร คือติดอยู่ในรูปเสียงกลิ่นและสัมผัสธรรมารมณ์ ซึ่งแต่เดิมผู้รู้ท่านก็เป็นผู้ไม่รู้เหมือนอย่างพวกเรานี่แหละ พอใจหยุดได้ก็เรียกว่าบุคคล หมายถึงผู้พ้นจากอาจม ของไม่สะอาด พ้นจากเหยื่อล่อของมารได้ในระดับหนึ่งแล้ว พอใจหยุดได้ถูกส่วนก็เปลี่ยนแปลงเป็นโคตรภูบุคคล เป็นผู้มีปัญญาเห็นแจ้ง จนกระทั่ง ครอบงำทำลายบ่วงของมารได้มากยิ่งขึ้น ถึงธรรมกายโคตรภู ก็เป็นโคตรภูบุคคล พอถึงธรรมกายโคตรภู เป็นโคตรภูบุคคล ก็พ้นจากความเป็นมนุษย์ พ้นจากความเป็นทิพย์รูปพรหมอรูปพรหม ผู้รู้ท่านหยุดใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปตามลำดับ กระทั่งชำระจิตให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆไม่ช้าก็เข้าถึงความ เป็นพระอริยบุคคลคือผู้เจริญแล้ว หลุดล่อนจากกิเลสอาสวะต่างๆมีความเจริญเต็มที่ เป็นพระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พอท่านหยุดและหยุดต่อไป จนกระทั่งจิตสะอาดบริสุทธิ์ ตัดสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงได้ อนุสัยกิเลสหลุดหมดเลย ก็เข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ เข้าถึงความบริสุทธิ์บริบูรณ์ เสวยวิมุตติสุขล้วนๆที่ไม่มีทุกข์เจือปนเลย หนทางแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าไปอย่างนี้ ไปในทางสายกลาง ซึ่งเป็นหนทางแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ถ้าหากว่าเอาใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ฐานที่7ตรงนี้แล้ว ไม่ว่าจะนั่ง จะนอน จะยืนจะเดินก็จะมีความสุข มีใจเบิกบาน เราก็จะเปลี่ยนจากความเป็นคนเป็นมนุษย์ มาเป็นโคตรภูบุคคล เข้าไปเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับธรรมกาย กระทั่ง เราเป็นธรรมกาย ธรรมกายน่ะเป็นเรา แต่เป็นอย่างนี้ได้แล้วแล้วก็ จะเห็นพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้น พระนิพพานนั้นไม่ใช่เห็นกันง่ายๆนะจ๊ะ ต้องเข้าถึงธรรมกาย และการที่จะเข้าถึงพระธรรมกายได้ใจต้องสะอาดบริสุทธิ์ เห็นกายในกายเข้าไปเรื่อยๆ ตามลำดับ จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมกายสุดท้ายก็คือกายธรรมอรหัต ถึงกายธรรมอรหัตได้เมื่อไหร่นะ ก็จะเห็น และรู้จักพระนิพพานว่าเป็นอย่างไร ไม่ต้องเสียเวลามาพรรณนาอธิบายกัน เห็นแล้วก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานใจ มีธรรมปิติเกิดขึ้น จะรู้แจ้งเห็นจริงในชีวิตและในสรรพสิ่งทั้งหลาย แล้วเป้าหมายชีวิตก็จะแจ่มชัดขึ้น ว่าต้องมุ่งไปสู่อายตนะนิพพาน ต้องทำพระนิพพานให้แจ้ง เมื่อเรารู้ว่าพระนิพพานคือเป้าหมายของชีวิต เราก็ต้องรีบแสวงหาพระนิพพาน ในขณะที่เรายังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว ในขณะที่หูตายังดี อวัยวะต่างๆยังแข็งแรง เพราะถ้ามารอทำความเพียรกันตอนแก่ หนทางไปสู่อายตนะนิพพานก็ห่างไกลออกไปอีก ถ้า เรายังหนุ่มยังแน่น กำลังวังชายังแข็งแรงอยู่ เราได้ใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ต่อการสร้างบารมี อย่างนี้ถึงจะถูกหลักธรรมของบัณฑิตนักปราชญ์ ผู้ไม่ประมาทในชีวิต รีบประพฤติปฏิบัติธรรม ตักตวงบุญบารมีของเราให้ได้เต็มที่ แล้วเราก็จะจากโลกนี้ไปอย่าง ผู้มีชัยชนะ แม้ยังไปสู่อายตนะนิพพานไม่ได้ เราก็จะมีที่พักกลางทางที่แสนสุข คือ มีสุคติโลกสวรรค์ เป็นที่พักชั่วคราว ระหว่างการสร้างบารมี พอถึงเวลาก็ลงมาเกิด สร้างบารมีกันต่อในมนุษยโลก เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคนใช้วันเวลาที่ผ่านไป ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ด้วยการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งให้ได้ทุกๆวัน จนกว่าจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย มีพระรัตนตรัยภายในนะเป็นที่พึ่ง ที่ระลึกกันทุกๆคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ